สวัสดีครับทุกท่าน สำหรับวันนี้เราจะไปสรุปสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนในวันที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า กันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในหลาย ๆ พื้นที่ เอาละครับ เรามาเริ่มต้นด้วยความเสียหายของฝ่ายรัสเซียกันครับ ล่าสุดพบว่ารัสเซียเสียกำลังพลโดยรวมไปแล้วกว่า หนึ่งล้านสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ นาย โดยเพิ่มขึ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นาย ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา สำหรับความเสียหายของยุทโธปกรณ์หนักประกอบไปด้วย รถถังจำนวน สาม คัน รถหุ้มเกราะ สอง คัน ปืนใหญ่สนาม สี่สิบเก้า กระบอก และระบบป้องกันภัยทางอากาศอีก สอง ระบบ โดยข้อมูลนี้ก็มาจากกองบัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพยูเครนครับ ส่วนข่าวต่อมาที่เมืองติออจิกโน เครื่องบินขับไล่มิก ยี่สิบเก้า ของยูเครน ได้ใช้ระเบิดร่อนนำวิถีแบบ เจ ดี เอ เอ็ม อี อาร์ ของอเมริกา ทำลายศูนย์บัญชาการของรัสเซียไปอีกแห่ง การโจมตีในครั้งนี้ทำให้ภูมิภาคคูสยังคงเป็นพื้นที่ที่มีการเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง และตอกย้ำให้เห็นว่ายูเครนยังคงสามารถโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียได้ เพื่อไม่ให้กองทัพรัสเซียสามารถรวมกำลัง หรือสร้างศูนย์สั่งการเอาไว้ในพื้นที่แห่งนี้ได้อย่างสะดวกอีกต่อไป ถัดมาที่ภูมิภาคซูมีที่อยู่ใกล้เคียงกันครับ พบว่าหน่วยลาดตระเวนทางอากาศของกองพลน้อยที่ สี่สิบเจ็ด ของยูเครน ได้บันทึกภาพการโจมตีทางอากาศ ต่อศูนย์บัญชาการของหน่วยควบคุม ยู เอ วี ของรัสเซียได้ การที่รัสเซียมีการรวมกลุ่มของผู้ควบคุมโดรน และศูนย์บัญชาการทำให้พวกเขามีความเสี่ยงต่อการโจมตีแบบกำหนดเป้าหมายมากขึ้น หากว่าพวกเขาไม่ทำการเปลี่ยนฐานลอยไปเรื่อยๆ ก็จะถูกโจมตีในลักษณะนี้ต่อไปครับ ถือว่าอันตรายมาก และที่แนวรบหลักในซูมี่ครับ กองกำลังยูเครนได้รุกคืบเข้าไปในเมืองกินตาติฟกาได้อีก โดยสามารถขับไล่ทหารรัสเซียที่เหลือออกจากหมู่บ้านไปได้ ถึงแม้ว่านี่จะเป็นการรุกคืบที่เล็กน้อย แต่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ เป็นการสร้างความเสียหายทางการเมืองให้กับเครมลิน เป็นการบ่อนทำลายความเชื่อที่รัสเซียเชื่อว่า สามารถยึดพื้นที่ของยูเครนได้เรื่อยๆ มันจะไม่ง่ายอีกต่อไป เพราะยูเครนก็โต้กลับได้เช่นกัน จากนั้นย้ายมาที่ภูมิภาคคาคีฟกันบ้าง ซึ่งอยู่ติดกับแคว้นเบลโกรดของรัสเซีย บล็อกเกอร์ชาวยูเครนเล่าว่า รัสเซียพยายามทุ่มกำลังจำนวนมากเข้ามาโจมตีในพื้นที่บริเวณนี้ โดยบุกเข้ามาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ในบริเวณส่วนกลางของแนวกันชน คือแนวมิโลเฟอัมบาเน่ อย่างไรก็ตามการรุกเป็นไปอย่างรวดเร็ว แต่ก็ขาดโมเมนตัมในการบุกทำให้การโจมตีแบบสายฟ้าแลบในช่วงแรก รัสเซียประสบความสำเร็จพอสมควร ต่อมาในภายหลัง การปฏิบัติการครั้งนี้ดูเหมือนจะอ่อนกำลังลงเร็วกว่าที่คาดไว้ แผนของรัสเซียคือการรุกเวลิกี้บูลุกทางใต้ เพื่อไปให้ถึงศูนย์กลางโลจิสติกที่สำคัญ แต่ตอนนี้กองกำลังของรัสเซียก็ถูกยูเครนยันแนวรบและสกัดกั้นเอาไว้ได้ครับ ต่อมาเราไปดูผลงานทางการทหารของยูเครนกันบ้าง ทั้งนี้กระทรวงกลาโหมยูเครน เปิดเผยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ว่ากองทัพยูเครนสามารถใช้โดรนโจมตี และทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบบัค เอ็ม สาม ของรัสเซียได้สำเร็จ โดยระบบดังกล่าวมีมูลค่าราวๆ สี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ล้านบาท การโจมตีครั้งนี้เป็นผลงานของโดรนแบบ เอฟ พี วี ที่สามารถบินเข้าใกล้เป้าหมาย และพุ่งชนจุดสำคัญของระบบบัค เอ็ม สาม จนเกิดการระเบิดขึ้น โดยยูเครนยังได้เผยแพร่ภาพวิดีโอจากมุมมองของโดรนในขณะโจมตี แสดงให้เห็นความแม่นยำในการเข้าถึงเป้าหมาย บัค เอ็ม สาม ถือเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะปานกลาง ที่มีความสามารถในการโจมตีเครื่องบินรบ และจรวดนำวิถีได้ ในระยะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบห้า กิโลเมตร ความสูงของเป้าหมายที่สามารถยิงได้จะอยู่ สิบห้า เมตร ถึง สามสิบห้า กิโลเมตร ซึ่งรัสเซียใช้เป็นกำลังหลักในการป้องกันแนวหน้า การสูญเสียระบบนี้จึงถือเป็นความเสียหายสำคัญในการปกป้องพื้นที่ในวงกว้าง นักวิเคราะห์มองว่าเหตุการณ์นี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของสงครามยุคใหม่ ซึ่งเทคโนโลยีราคาถูกอย่างโดรนก็สามารถสร้างความเสียหายอย่างมีนัยสำคัญ ต่ออาวุธราคาแพง และโครงสร้างทางทหารของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างชัดเจน
เอาละครับ ต่อมาเราจะมาพูดกันถึงเรื่องใหญ่ของโลกอีกเรื่อง ที่กำลังค่อยๆ เปลี่ยนเกมสงครามยูเครนรัสเซียณเวลานี้ เนื่องจากมีรายงานล่าสุดว่าเมลาเนียทรัมป์ภริยาของโดนัลด์ทรัมป์มีอิทธิพลอย่างมากต่อมุมมองของทรัมป์ในช่วงนี้ จนทำให้เขาเริ่มหันมาให้ความสำคัญกับยูเครนมากขึ้น ล่าสุด ทรัมป์ประกาศเลยครับ ว่าให้เวลารัสเซียอีก ห้าสิบ วัน เพื่อเตรียมการหยุดยิง และถ้ารัสเซียไม่หยุดก็จะต้องเจอกับมาตรการคว่ำบาตรขั้นที่ สอง และระหว่างที่รอ ห้าสิบ วันนี้ เขาได้ไฟเขียวให้ขนอาวุธป้องกันตัว ทั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศ และอาวุธบางส่วนเข้าไปยังยูเครน เพื่อประคองสถานการณ์ แต่ก็มีเงื่อนไขสำคัญที่ทรัมป์ย้ำไว้คือ ห้ามยูเครนโจมตีมอสโกเด็ดขาด ไม่งั้นเกมจะเปลี่ยนทันที ส่วนฝั่งรัสเซียเอง รัฐมนตรีต่างประเทศอย่างเซอร์เกย์ลาฟรอฟ ออกมาตอบกลับเรื่องนี้แบบไม่แคร์เลยครับ ว่าเวลาจะ ห้าสิบ วัน หรือแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ไม่มีค่าอะไรทั้งนั้น รัสเซียไม่รับข้อเสนอของทรัมป์และย้ำว่าจะไม่มีเจรจาหยุดยิงใด ๆ ทั้งสิ้น ส่วนวลาดิเมียร์ปูตินเองก็ยังมั่นใจอย่างหนักแน่นว่า มาตรการคว่ำบาตรของตะวันตกจะไม่สามารถทำอะไรกับรัสเซียได้ แต่ที่น่าสนใจก็คือ ตอนนี้ทรัมป์น่าจะเริ่มเข้าใจแล้วว่า ปูตินไม่เคยอยากจะเจรจาหยุดยิงจริง ๆ เพียงแต่ตอนแรกทำทีเป็นพูดดี พูดให้ความหวังเพื่อซื้อเวลาให้ตัวเองเท่านั้น และในช่วงที่โลกกำลังสับสนกับคำพูดดีๆของปูติน รัสเซียกลับใช้โอกาสนี้พลิกสถานการณ์ทำการบุกหนักยูเครนในหลายพื้นที่ เพื่อยึดดินแดนให้ได้มากที่สุด ขณะที่ยูเครนพยายามยอมรับเงื่อนไขของทรัมป์ทุกอย่าง เพื่อแลกกับการหยุดยิง และเปิดโปงแนวคิดจริง ๆ ของปูตินว่า ที่จริงแล้วปูตินไม่ได้อยากหยุดยิงอะไรเลย แต่จะอาศัยจังหวะนี้เพื่อเดินเกมให้รัสเซียได้เปรียบ ยูเครนยอมเสียเปรียบ แต่ในที่สุดก็ทำให้ทรัมป์ตาสว่างได้ครับ ส่วนคำถามสำคัญต่อมาก็คือ รัสเซียจะรบต่อไปได้อีกนานแค่ไหนกันแน่ แม้รัฐบาลรัสเซียจะเพิ่มงบกลาโหมปีนี้ เพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่เบื้องหลังอุตสาหกรรมอาวุธของรัสเซียกลับกำลังสั่นคลอน บริษัทผลิตอาวุธหลายแห่งกำลังขาดสภาพคล่อง เพราะรัฐสั่งผลิตเกินกำลัง แต่จ่ายเงินให้ช้าทำให้เงินหมุนไม่ทัน หนี้สินพุ่งสูง ยกตัวอย่างเช่น โรงงานผลิตรถถัง ที เก้าสิบ ที่เคยผลิตได้ปีละ หนึ่งพัน คัน ตอนนี้เหลือแค่ หนึ่งร้อย คันต่อปี สาเหตุสำคัญคือ การคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกที่ปูตินบอกว่าไม่สะเทือนนั่นแหละครับ ที่จริงแล้วกำลังกัดกินระบบภายในรัสเซียอย่างช้าๆ ในขณะที่รัสเซียยังคงดื้อด้าน และยูเครนยังต้องการการสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง บทบาทของทรัมป์ในตอนนี้อาจเปลี่ยนทิศทางสงครามอีกครั้ง แต่นี่คือเกมที่มีผู้เล่นหลายคน และทุกวินาทีมีชีวิตคนจริง ๆ ที่ต้องจากไป แอดมินก็ขอให้ยูเครนสมหวังในการปกป้องแผ่นดินของตนเองไว้ให้ได้นะครับ สู้มาขนาดนี้แล้วต้องสู้ต่อไปครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และคอมเมนต์มุมมองของคุณไว้ข้างล่างด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ